มาแล้วค่ะมาแล้ววันนี้มาดามเม้าท์ออนทัวร์เรามาอยู่กันที่อู่เรือคาเฟ่ร้านลับๆที่ตั้งอยู่ในซอยเพชรเกษม สิบห้า แยก เก้า บรรยากาศจะเป็นยังไง เราตามไปชมกันเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะอู่เรือคาเฟ่ก่อนที่เราจะเข้ามาคาเฟ่เนี่ยเราก็ต้องซื้อบัตรเข้ามาก่อนนะคะ ยี่สิบ บาท แล้วพอเดินเข้ามาเนี่ยวิวที่ร้านเขาเนี่ยมีทั้งโซน indoor แล้วก็โซน outdoor วิวจะจึ้งขนาดไหนเดี๋ยวเราตามมาเลยค่ะ
จุดไฮไลท์แรกของที่นี่คือบันไดขึ้นไปถ่ายรูป เราจะได้รูปสวยๆกับพระองค์ใหญ่มาก สำหรับตั๋วค่าเข้าเนี่ย เราสามารถเอามาเป็นส่วนลดค่าอาหาร วันนี้เมนูที่เราสั่งมาจะเป็นมาม่าหม้อไฟ พร้อมขนมเค้กและมะม่วงสมูทตี้ บอกเลยค่ะว่าอาหารเขาอร่อยสุดๆ ส่วนในร้านจะมีแต่ชาวต่างชาติ เป็นคาเฟ่ที่คนไทยไม่ค่อยรู้ แต่คนจีนรู้ บอกเลยได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอน คาเฟ่ที่นี่เปิดทุกวันเวลา สิบโมงถึงสองทุ่ม เดินทางสะดวกใกล้ เอ็ม อาร์ ที ท่าพระ ใครอยากได้รูปสวยๆ มาดามแนะนำเลยละค่ะ เอาล่ะ วันนี้มาดามเมาขอตัวลาไปก่อน อี พี หน้า มาดามจะพาไปทัวร์ที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ